สวัสดีค่ะ มาชมกันอีกครั้งนะคะ รถสายหรูนะคะทุกท่าน BMW รุ่น สามหนึ่งแปด ไอ E สี่หก รถยนต์ปี ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เครื่อง เอ็ม สี่สาม สีเทา เป็นรถเจ้าของขายเองนะคะ สภาพดีมากๆ ได้ไปใช้งานนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะ ขับขี่สบายค่ะ เจ้าของยังใช้งานอยู่ในทุกๆวันเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่ดีค่ะ เครื่องแน่นๆ เครื่องดีเกียร์ดี ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ สีสวยเดิมๆ ไม่มีชนค่ะ ตัวถังสวย ความร้อนนิ่งๆ ขับทางใกล้ทางไกลสามารถพาคุณไปได้ทุกที่สบายๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถบ้านแท้ค่ะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ สภาพดีมากๆ เรียบหรูดูแพงนะคะ BMW ค่ะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน รับรองว่าขับขี่ดีแน่นอน ช่วงล่างแน่นๆ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ไม่ต้องซ่อม ไม่ต้องเก็บงานค่ะ พร้อมใช้แบบสุดๆไปเลย ยางใหม่โยโกฮาม่านะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สนใจไปดูตัวจริงได้ที่อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเองนะคะ สนใจยังไงติดต่อเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นะคะ สวัสดีค่ะ